สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีสวนหลวงร9นะครับมาที่ประตู1นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ตลาดนัดรถไฟนะครับตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับเนี่ยอันนี้คือบริเวณของสถานีสวนหลวงร9นะครับเราออกประตู1แล้วก็เดินลงมาด้านล่างตามสกายวอล์กลงมาประตู1หลังจากนั้นพอลงมาเสร็จปุ๊บนี่เลยด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ซึ่งตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เนี่ยจะเปิดพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นถึงประมาณตี 1เนาะหลังจากที่เราลงมาจากรถไฟแล้วแล้วก็เดินเข้ามาซอยด้านข้างเลยนะครับเขาจะมีเขียนป้ายไว้อยู่ อุ้ยนี่มีร้านรองเท้า โอ้รองเท้าเยอะแยะเลย เป็นแบรนด์ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูด้านในว่าโอ้โหรองเท้าเยอะแยะเลยอะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ไป เดินยาวๆไปตอนนี้อยู่ที่ด้านข้างของซีคอนนะครับ ทุกคน ร้านรองเท้าร้านนี้ สวยจัง ดูดิ เต็มเลย มือสอง เต็มเลยนี่ อยู่ด้านหน้าเลยอะ ร้านเสื้อผ้าก็มีนะจ๊ะอู้ราคาไม่แพงนะ150 บาท เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกัน นี่มีร้านข้าวร้านอะไรนี้นะครับตอนนี้ ซัมเมอร์ตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ก็จะได้ feel บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในนู่นเลย แล้วคือ <laughs> จากปากทางเข้าไปที่ตลาดตัวจริงอะ แอบไกลนิดนึงอยู่นะ เพราะจริงๆอะตรงนี้เขาจะมีแบบว่าขายของยาวๆนะครับ ด้านข้างนี้คือโลตัสแล้วก็ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ใครมารถไฟฟ้าเขามาลงที่ ใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับแล้วก็มาลงที่สถานีสวนหลวงร9เดินออกประตู1นะครับแล้วก็มาลงด้านนี้เลยแล้วก็เดินมานิดเดียว ก็จะมาถึงทางเข้า เดี๋ยวว่าทางเข้าก็เดินไปอีกไกล <laughs> ตอนกลางคืนก็จะมีแบบ มาดื่มมา drink ได้นะครับ มานั่งดื่มนั่ง drink นะนี่199อ๋อ199นี่ไงนี่ไง ร้านดื่มร้าน drink เดินยาวๆมาก็ด้านในรู้สึกว่าจะมีแบบเนี่ยร้านเล็บเจลต่อขนตา ร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มเลย ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นคาเฟ่ นี่ห้องน้ำซ้ายมือ มีห้องน้ำตลอดทางเนาะ ก็คือ สามารถแบบว่าเข้าห้องน้ำได้ถ้าใครแบบต้องการเข้า เนี่ยร้านเสื้อ ผมมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้เลยนะเนี่ย วันนี้สแกนแหลกเลยวันนี้ <laughs> นี่ ที่จอดรถเยอะมาก มาเลยทุกคน เอารถมาก็ได้ที่จอดรถเยอะแยะ นี่ไงที่จอดรถ40 บาท จอดรถยนต์40นะครับ โหนะครับเยอะแยะเลย ตัดผม โอ้ร้านนั่งดริง มีอะไรหุ้ยหมูกระทะทุกคน เห็นมีหมูกระทะมีแบบกะเพราถาดมีเล้งแซบนะครับ อยู่ตรงนี้ โอ้มีแบบ อาหารอีสานเขาก็น่าจะมานั่งกันค่ำๆเนาะตอนนี้เพิ่ง6 โมงเย็น ร้านตัดผมก็มีด้านใน นี่ร้านเสื้อเริ่มต้นที่20แถวนี้60 บาท เต็มเลยนี่เริ่มต้นที่20ว้าว ห้ามต่อเหนื่อยมากแล้ว <laughs> เนี่ยห้ามต่อนะเข้าไปค้นมาเหนื่อยมากแล้วนะตัวละ20นี่ก็จะต่อเหลือ15 บาทก็ไม่ได้นะ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินมานี่เนี่ยจะถึงแล้ว คือจริงๆตัวนี้ก็คือเป็นตลาดแหละแล้วก็แบบนี่มุมนี้ก็เป็นตลาดเหมือนกันเนี่ยใครเหนื่อยก็นี่วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งปากทางได้นะครับ เนี่ยที่จอดรถเยอะมาก อยู่ด้านหลังซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดิน เนี่ยเดินเข้าไปด้านนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวว่าเดินเล่นๆวนๆ อันนี้มาไหว้พระ มุมตุ๊กตามีนะ ก็ถือว่าเป็นแบบ มาเดินเล่นมาเดินขำมาเดินชิลได้อยู่นะ นี่มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้เลย เต็มพื้นที่การจอดรถเต็ม เหนียว ไม่ใช่เต็มนะเยอะมาก <laughs> อ๋อนี่ อ๋อร้านค้าร้านเสื้อผ้า ด้านใน แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้นี่ไงมีอันนี้ด้วย มีร้านเสื้อยืดทุกคนอุ้ยราคาถูกๆซื้อเสื้อยืดเนี่ยตัวละ100 บาทเท่านั้นเอง อ๋อแต่ถ้า XL มันจะ120เนาะ นี่มีแบบร้านค้าร้านเสื้อเนี่ยร้านเสื้อสีๆอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ซื้อเสื้อสีไปใส่ ว้า ไป เดี๋ยวค่อยดู เมื่อกี้เห็นแบบร้านเสื้อ ถ้าเป็นS M L อันนี้จะ100นะครับแต่ถ้าเป็น XL จะอยู่ที่ประมาณ120 บาทร้านรองชา อ๋อเป็นแบบว่าร้านน้ำชาอะไรเงี้ยเนาะร้านรองชา นี่ไงเสื้อผ้าเยอะแยะ180 80อยากได้ อะไรก็แบบลองแวะมาดูเด้อ นี่ทางเข้า นี่ร้านเสื้อผ้า เต็มเลยทุกคน ร้านเสื้อยืด250วิร้านกล่องจุ่มก็มี น่ารักจัง นี่ น่ารักน่ารักเล็กๆเล็กๆร้านกล่องจุ่ม นี่คือเป็นแบบจุดแรกๆนะครับที่เข้ามาเห็นมาด้านนั้นก็จะมีเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาร้านรองเท้าอย่างนี้เนาะบรรยากาศตลาดนัดรถไฟซีคอนศรีนครินทร์นะฮะ เฮ้ย ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์สิไม่มีซีคอนปะ <laughs> โว้เป่าใบใหญ่มาก นี่ของน่ารักน่ารักเอาไปตกแต่งกระเป๋านะ ตกแต่งกระเป๋านี่มีแบบกางเกงช้างด้วย100 บาทนะครับ100เริ่มต้นที่100 100ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ากางเกงช้างเลยตุ๊กตา อันนี้มันเป็นซอยหลักนะที่แบบเวลาเราเดินเข้ามาแล้วก็จะมาซอยเนี้ยคนก็จะแบบเดินเข้าไปด้านใน แองโจ อันนี้คือเราไปเดินเล่นที่ซีคอนศรีนครินทร์มาแล้วนะ แล้วก็แบบไปกินข้าวไปแบบโอ้โหมาตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆนะแล้วก็อยู่ซีคอนจนค่ำ นั่งเล่น แล้วก็พอตอนค่ำก็เลยเดินออกมานี่น้ำผึ้งมะนาว ด้านนี้ก็ ขนมไอศครีมเหรอบุฟเฟ่ท็อปปิ้งอ๋อนั่งทานในร้านได้อ๋อมันเป็นแบบไอติม เอ้ยข้างหลังมี ว่าเป็นร้านแบบของเก่าอ่ะเป็นร้านแบบว่า feel ร้านขนมเก่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราแบบลองเดินดูตรงนี้ก่อนทุกคน ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มืดมากเนาะก็ เดินได้ชิวๆเดี๋ยวไปดูด้านนี้สิ มีเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะฮะเริ่มต้นที่59 บาท จากหลายชาตินะ เนี่ยลองเดินไปดูด้านนี้สิ บรรยากาศกำลังดีเลย6 โมง ไม่มืดไปแล้วก็ ไม่แบบ ร้อนเนาะ เย็นๆสบายๆนี่มีเสื้อผ้า มากมายหลากหลาย มีแบบนวดเท้าอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวร้านเสื้อผ้านี่ไปแบบเป็นโทนดำ อ่ะหมดละ นี่ประมาณนี้อันนี้เป็นร้านสเต็กนะครับ มีร้านยำมีร้านสเต็กอะไรเงี้ยนะ อาจจะแบบจริงๆอ่ะร้านค้าเขาก็จะเปิดเยอะอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ มืดๆเพราะตอนนี้มันเพิ่ง6 โมงพ่อค้าแม่ค้าก็ ส่วนมากร้านก็พร้อมให้บริการแล้วนะมา6 โมงก็ได้แต่ว่าก็จะมีบางร้านที่กำลังแบบตั้งร้านยังไม่เสร็จดีอะไรเงี้ยนะ6 โมง ลาบเป็ด ลาบเป็ดปักสันร้านอาหารอีสานนะครับลาบเป็ด ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแบบ ร้านข้าวร้านยำอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเรา พาเดินวนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ตลาดนัดรถไฟ นะฮะ ต่างชาติก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ เขาก็มาถ่ายรูปกันนั่นแหละนี่ เฮ้ยร้านแบบว่าเป็นเก่าๆร้านอะร้านเก่าร้านโบราณร้านขายของโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ปะ ไอโย แทททู เฮ้ย วันนี้ร้านขนมจีน ร้านขนมจีนปักใต้เมืองภูเก็ตนะฮะ อันนี้ร้าน โคตรเล้งกะละมังแซ่บนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านหลังกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะเดินไปแบบช่องทางอื่นก็คือเดินดูเป็นแบบเป็น step ไปเรื่อยๆนะฮะ ขนมนมเนยเขาก็เปิดละ ร้านค้าเยอะอยู่นะเนี่ย เราไม่ได้มาแบบระยะหนึ่งคือซีคอนสแควร์มาบ่อยแต่ว่าจะไม่ได้เดินมาด้านหลังตรงตลาดบ่อยนะตอนนี้คือแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะกว่าเราอีก <laughs> มาบ่อยกว่าเราอีกมั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มเลย เดี๋ยวเราเดินไปด้านหลังนะครับ อุ้ยรองเท้า โอ้ยมุมนี้พอมาอีกซอยหนึ่งนี่คือรองเท้ามือสองนะครับ อุ้ยรองเท้าเต็มเลยอะทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะฮะ นี่ ไปเดินดูด้านนี้ นี่ไง มีแบบ ขายรองเท้าเยอะแยะเลย อยากได้ยี่ห้ออะไรมาเลยมือสองนะครับ เยอะมาก มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ซอยนี้ รองเท้า โอ้โห นี่เต็มเลยเยอะเกิน ร้านเสื้อ นี่แหละครับอันนี้ผัดไทยผัดไทยหอยทอด ทำไมร้านนี้แบบคนเต็ม <laughs> อ้าวไม่ใช่ เอา ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นๆอันนี้คือเป็นซอยถัดมานะครับคือพอเราเดินจากด้านในมันก็จะมีแบบซอยเล็กๆซอยเล็กๆอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเดินเป็นล็อกที่สอง เนี่ยเราก็เดินไปด้านหน้าเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นแบบตลาดใหญ่นะครับมีโซนขายของกินอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันนี้คือเพิ่งเป็นแบบโซนแรกๆครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ พาเดินดูบรรยากาศกันก่อน นี่อันนี้คือทางเข้าเห็นปะ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ เนี่ยเดินเข้ามาก็จะมีแบบซอยหนึ่งซอยสองเนี่ย ลูกชิ้นหม้อไฟข้าวโพดคลุกเนย ไม้ละ10 บาท ของกินแบบเยอะมากมากมาย เดี๋ยวเราลองดูด้านนี้ซิว่ามีอะไรอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านี่200 200เยอะแยะมากมาย อุ้ยแต่แบบกำลังสวยเลยเนาะฟ้าตอนนี้เนาะ ฟ้าสีส้มเชียว เครื่องเกง น้องนุ่นก็เป็นแบบว่าร้านของกินร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะฮะ อ๋อ ซอยนี้ก็จะเป็นว่าซอยของ ซอยรถหมดแล้ว อันนี้เป็นร้านบาร์ร้านรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะไป เดินกันต่อ ไปกันต่อ <laughs> มันอาจจะเหลืองๆนะวิดีโออ่ะ <laughs> เพราะว่าไฟเหลืองมากเลยเนี่ยไฟทั้งตลาดสีเหลืองอ่อยเลยอ่ะ โอ้ยน้องไก่โอ อันขนม นมเนย เนี่ยเราเข้าไปด้านใน ไปเดินดูบรรยากาศด้านในกันว่ามีอะไรขายบ้าง ชาคุเครปเย็นนะฮะอันนี้ขนม โอ้นี่เสื้อผ้า ฝรั่งเขาก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย บางทีอะต่างชาติอะเขารู้สถานที่ท่องเที่ยวมากกว่าคนไทย อันนี้ขนมจีนบุฟเฟ่ลุงอ้วนนะฮะแล้วก็ ร้านเสื้อโอ้เสื้อนี่แบบเน้นม่วงหรือเปล่า ร้านเสื้อเน้นม่วงเน้นม่วง หลังจากเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับนี่ก็จะมีร้านแบบว่ารถไฟหมูกระทะด้วยนะครับอยู่ที่229นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไปทางนี้ อู้นี่ไงอ๋ออันนี้จะแบบว่ามีเหล้าป่งเหล้าปั่นนะ180ถึง350 บาทนะครับมานั่งแบบ พักผ่อนกันได้ นี่ ว้าบิงซูนะครับ